ไม่รู้ครับ
น้องเตอร์ให้
โหเก่งมาก
ใช่ไงก็เห็นบ้านพี่ปุณไม่มีสี
สี อือหือ ยุงตัวเบ้อเร่อเลย
สอเสือ
ครับผม สอเสือสระอี
เป็นสออีสี
สออีสี
พี่ปุณ
มื้อนี้น้องฟังอ่านบ่ได้สักโตเลยบ่
อ๋อคือบ่ได้
ถ้า
หนังสือภาษาไทยง่ายๆก็อ่านบ่ได้
ถ้าเลเตอร์ขอรอพี่ปุณก่อน
บ่
เมื่ออ่านได้หมดแล้ว
ได้ไหม โอ้พี่ปุณเขียนมั่วไปหมดแล้ว
บ่
ดูทำไมมันติดกันเนี่ย
อืมพ่อฆ่ายุงไปตัวหนึ่งเอา
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้ายุงกัดมือเราอย่าไปตีให้ยุงมันกัดอะแล้วต้องสะบัดมืออะ
ครับผม
มันยุงมันก็อยู่ในบ้านเราสิ
เอาเอาเขียนต่อครับ เขียนให้เสร็จเอา
เราเคยโดน
บอีบี
ต้องขอรอพี่ปุณก่อนได้ไหมจะได้มาถึง จะได้มาถึงเหมือนกันน่ะ
ครับ
นี่
ครับครับ
พอรหัสมันคือรหัสหนึ่งอะ
หนึ่งหนึ่งหกเก้าสองเจ็ด
นนเขียนต่อไปเขียนแถวนี้ เอ๊ะพี่บุญลืมเขียนสระเอียเอ้ยลืม
อ๋อ เอาเอาเขียนให้เสร็จตัวนี้ก่อนเขียนเขียนข้างบนก่อน ค่อยเขียนข้างล่าง
อ่าพี่ปุณก็บอกครูแน่ว่าพี่ปุณเขียนด้านล่างก่อน แล้วค่อยเขียนด้านบน
เพราะอ้าว
ใช่เหรอนะ เอ๊ะพี่บุญลืมเขียนสระเอียเอ้าพี่ปุณทำไมไม่ลอกเตอร์ก็ได้เตอร์ให้ลอก เอาเขียนมั่วอีกแล้ว เขียนมั่วดิน่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ สวย ลอกเตอร์ก็ได้ต้องให้ลอกอะอ่ะ เอาไปลอกเนี่ย เอาไว้ลอกเนี่ย เนี่ย ลอกเตอร์เนี่ย
โอ้ยดูยุงดูยุงดูพ่อพ่อจะตียุงนะ
อื้อหือ
อือหือเนี่ยพ่อตียุงได้แล้วโอ้โห
ทำไมพ่อเดชมือเร็วจัง
โอ้โหดูดิตัวใหญ่มาก
ต้าไม่ชอบต้าไม่ต้าไม่ชอบพิษของยุงเลยอ่ะต้ากลัวเป็นยุง
ใช่ยุงกัดแล้วคันมาก
เฮ้ยพี่บอยเฮ้ยมันไปไหนแล้ว
ไหน โอ้ย
ต้าทำเหมือนพี่เขียน
โอ
เป็น
้ย เอาอย่างลบมาลบเอาอย่างลบลบ
พี่มันก็มียางลบนี่อ่ะยางลบพี่อันนั้นที่พี่เมธให้เหรอ
อืมเอาเอาเขียนใหม่ รออี
ว้ายว้ายแมงเม่า
ไว้หยัง
อันนี้อ่านว่าอะไร
แมงเม่า แมงเม่า
รอ
แล้วก็จับแมงเม่า
รออีรี เอาเขียนใหม่
ก็ชอบเล่นแมงเม่า
ครับ
เฮ้
เอาเอาแล้วเขียนเสร็จเร็วๆจะได้ไปดูทีวี
จะได้ไปดูการ์ตูนด้วยกัน
ครับ
แต่พี่มึงต้องเขียนทุกหน้าเลยนะ
ว้าว
เอาเอาหน้านี้ให้เสร็จก่อน
หน้านี้เสร็จแล้วระบายสี
นี่ไงเหลือเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย
พี่บุญยังไม่ได้เขียนเลย ต้อง
หน้านี้หน้านี้เสร็จ ร็จแล้วระบายสีลงหน้านี้ค่อยเขียนพรุ่งนี้
ครับ
พี่นนท์ทำไม
เอาไปเขียนบนรถได้ไหมอะพ่อ
ได้
ทำไมพี่นนท์ไม่เขียนอันนี้ล่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไมพี่นนท์ไม่เขียนอันนี้ล่ะ
เอาเอาเขียนนี่ให้จบก่อนเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
พี่นนท์ชอบเขียน
อ่านด้วยอ่านว่าอะไร
ทำไมพี่นนท์ชอบเขียนมั่ว
ลอ อีลี
อ่ารออีรี
โอ้เก่ง เอ๊ะ เฮ้ยทำเป็นได้ไง
ก็พี่เขียนรถเรือเป็น
อุ๊ย ไม่ได้ยาวขนาดนี้
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวกูก็ด่าหรอกกูบอกเอ๊ะ
เอาเขียนให้เสร็จเร็วๆอ
ไปทับแมงไปทับแมงเม่าอ่ะ
ออะไรเนี่ยออะไรครับ
เราสีอยู่
R E R E E ทำไมมันทำไมออ่างมันอ่านแปลกจัง R E E อ่ะ